เฮียอะไรล่ะ
วันนี้ผมก็อยู่ด้วยนะครับ เล่นกับ mit soo นะครับ
อะไรผมเป็นคนอัดคลิปด้วยล่ะต่างหากเล่า
แล้วมึงก็บอกว่า
เออนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นชีวิตรอดแบบเอาชีวิตรอดกัน นะครับ ก็เอ้ามาแหลกวะ
part อะไร
part ที่1นะครับ EP ที่1เรานะครับ
ทำไมพูดได้ของเยอะจัง
อ๋อนะครับก็
ก็บอกว่าเพิ่งเล่นไปด้วยครับ
ไปเล่นไปเหรอ
ตอนนั้นไปเล่นด้วยนะครับ ก็
มันไม่เข้าหรอกลูกชาร์จไปเล่นไปมันไม่เข้าดอก
ตอนนั้นก็เล่นอยู่ตอนนั้นนะครับ ผมของโลกหมดเลยเห็นไหมครับ ก็ไปตายตรงเหมือง
ผมก็มีอยู่นะครับ
ก็ไปตายตรงเหมืองเลยอ่ะเอา แหลกอีกโอ้
มันแลกแล้วอะ
ฮะเอามาหนึ่งเอานะให้แล้วก็
mit soo ชื่ออะไร
ชื่อว่าสตีฟ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ตีครับ คุณสตีฟครับ สตีฟครับเข้าบ้านนะครับ
คุณก็ชื่อสตีฟไม่ใช่เหรอครับปักทอดหน่อยครับ
ครับ
ผมจะได้มีแฟนฟุตบอลอันนุ่งนานนะผมไม่ได้โปรนะครับ ก็เราชีวิตรอดกันนะครับ
มองหน้าพี่ว่ะ
โอ้ยซีว
เป็นอะไรครับคุณสตีฟครับเป็นอะไรครับ
ไม่ได้เป็นไรครับ
ไปหาเมืองกันครับ
ผมไม่ได้เป็นไรครับผมไม่ได้เป็นไรครับ
เอ้ยเจ้าที่คุณให้ เอาไหมครับเอาไหมครับ เอาไหมครับเอาไหมครับ
เอามั้งครับ
เอาไหมครับเอาไหมครับ เอาไปเลยครับ หาเมืองกันไปหาเมืองกัน
เอายังไม่มีชุดกอเลยมันตีกูเลยนี่
เดี๋ยวเก็บของก่อนนะไปก่อนแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะไป ลงเมืองครับ เมื่อกี้ผมไปลงมาแล้วแหละครับผมตายขาที่เลย
ตายโดนลาวา
ของตกลาวานะครับโอ้โหของตกลาวาเสียหายหลายล้าน
นะครับ คุณไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปทำชุดเกราะก่อน
นะครับเดี๋ยวผมจะแอบครับ นะครับ เดี๋ยวที่ผมกำลังแอบอยู่นะครับ
แอบทำไมครับ
ตอนนี้ แอบอยู่นะครับ อยู่ไหนครับ ไม่เห็นหรอกนะครับ
จะมืดแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็
ที่ปล่อยคุณนะครับ สวัสดีครับไปไหนครับไปนอนกันดีกว่าครับไปนอนกันดีกว่าครับ
ทำไมกูตายกับวาดก็ได้
ไปนอน
เนี่ยเดี๋ยวเราอย่างเงี้ย นะครับ
ไปนอนก่อนนะครับ รอซอมบี้ต่อยนะครับ
ไม่ต่อยหรอก
นั่นมันรู้ครับ
ถ้ามันล้มมันจะต่อยนะครับไอ้ฝัด
คุณทำอะไรครับ เดี๋ยวซอมบี้ก็ต่อยแล้วครับ เข้ามาสิครับ คุณก็มาสิครับ คุณอะไรครับ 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 เข้ามาครับ ซอมบี้ต่อยนะครับ
ฉันไม่มีวันต่อยได้หรอกนะครับ
จะเหลือนะครับ ครับ คุณจะเอาไงกับผมครับ จะเอาไงกับผมครับ เอาไงครับ ตัวล้วน
ขอที่ไม่ตีต้องเปิดประตูเล่นครับ เป็นไอปีแรกนะครับ
พ่อพ่อครับ
ไม่มีดาบหน่อยฝัด ใครจะไปกันแน่กูไหม ไอ้ฝัด ให้น้องก็นอนแบบว่า
หมูพ่อ ตกลงคุณจะเข้ามานอนไหมครับ
ไม่นอนครับ
มันนอนสิครับ มานอนครับ มานอนครับ คุณจะมานอนไหม เหี้ยลอยเลยวะ
บัก
อยากโดนครับ คุณอยากโดนครับ
ไม่มีของเหล็กเฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับ กูถามว่ากูขอของ
เล่น บ้านเละหมดเลยครับ ไปออกไปประตูไป จะเอาไงผมครับ จำนำเพื่ออะไรครับจำเพื่ออะไรครับ จำเพื่ออะไรครับ จำเพื่ออะไรครับ
ก็เราจะขุดอันไหนกันดีกว่า
ได้ยัง คุณอยากตายแล้วครับคุณอยากตายแล้วครับคุณอยากตายแล้วครับ
ว่า ตาลาก่อน
เสียดาย pickaxe ครับ pickaxe คุณหายไหมครับ pickaxe ของคุณหายครับ พอไหมครับ อยากโดนครับอยากโดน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 ไหมครับ ตายยังเฉียด
เฮ้ยไอ
อัด ไหนลองเปิดดู
อ้าว โอ้เข้ามาเสร็จ
คุณใครครับคุณใครครับ คุณใครครับคุณใครคุณ
แน่จริงก็ถอดชุดก่อนดิวะ ขี้กาก
เลือกถอดครับเลือกถอดครับเปิดถอดครับ คุณใครครับคุณใครครับ จะเอาไงผมจะเอาอะไรครับจะเอาอะไรครับ
ฮ่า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  ไปเอ้าเข้าแมปผิดอีกโอ้ เข้ามาแมปคอยเร็ว
ยกกระติกน้ำแข็งเอาไว้
เข้ามาแมปคอยเร็ว
เฮ้ยไม่สู้สั่งเกาะนะ เฮ้ยไม่สู้สั่งนี่วะ นี่สวยจังวะ ไม่สู้ทำไมสั่งสวยเลยล่ะ
อ่ะมาของ
ไหนของ อย่าตีอย่าตีเขาหรอกขอโทษครับขอโทษครับ ไฟ ผมไม่ถูกกับไฟครับไหนของครับ จะพูดมาทำไมครับ ไหนตกหนาวคุณครับ
ความได้ครับ
ดาบละ เอ้ยยิงครับ
มีแค่นี้ เราจะเอาชีวิตรอดมาเอาของ
ผมมีแค่ขวานกับดีครับ ไม่มีไม้ไม่มีดาบเดี๋ยวไปขัดไปลองดูครับ
เอ้า
บ้านใครวะ
ไม่ใช่นั่นของดูดาว น้องดูดาว
มึงเตียงนอนแม่งเป็นหลัก
อยากทุบนะครับ อันนั้นสำหรับไปเก้าครับอันนั้นสำหรับไปเก้า
ไปไหนครับ
เดี๋ยวเราไปขี่เรือเล่นเรือใบกันดีกว่า
รอผมเลยครับ
ไปไหมครับ
ดังสองคนนะครับ เห็นไหมแมปไม่สูง
ไป ครับ แต่สร้างได้แค่นี้
เพื่ออะไร นั้น เด็ก
ไอ้เหี้ยนี่ไม่หลอกกูเลย เอาน้ำเดี๋ยวเราจะขี่ไป อย่างโคตรเท่นะ ไป เลย รอแต่เรามีเข็มทิศไหมวะ
แข่งกันนะครับ
ทำไมแหลกวะครับ
คุณอัดคลิปนะครับ
มา แน่ นี่หรอไหม
ชนเรือผมอีกครับ ไปเกาะนะครับ
ผมถึงแล้วนะครับ ถึงก่อนดีครับแม่ ถึงก่อนนะครับหมอนหลกแว้นเรือเฟนแล้วครับ เอา แล้วก็จอดครับไปกันดีกว่า ข่าวว่าเกิดขึ้นเมื่อใด
ขอดาบหน่อย ไม่มีดาบเลย ขอดาบหน่อย อ้าวดาบไม่สู้มีไหม
ไม่มีครับ
ไปครับสิครับ
ไม่มีเพชรครับ
ก็เสกสิครับ จะยิงอะไรผมครับ คุณจะยิงอะไรผมครับ
แบบ อยากเจอใช่ไหมครับธนูแรงครับ
ไม่อยากครับ ขโมยดาบมาเส้นแล้วไปดีกว่ากู
เฮียนี่แม่แมวเรือกลับ ต้องเอาไปอีกใช่ไหมเนี่ย
ไปดีกว่าไปดีกว่าอ้าวไม่สู้ต่อรางรถไฟมาทำไม
เอาต่อเฉยๆไม่ต้องถาม
ครับ ยอมครับ
กี่ถามทำไม
ถ้าไม่ขี่อยากลง ไม่สู้เสกหมดหรือว่าอะไร
ฮะ
เล่นโกงนะ
แบบโกงเราอะจะถามทำไม
ทำเฉยมีปัญหามี
ยังมีปัญหาครับ
ดีมากครับ ไม่งัวจะกระตัวอะไรแมงเข้าบ้านมือ
อันนั้นไม่ใช่งัวครับนั่นมันคือ
เป็นงัวอยู่ รู้ดีไม่ต้องพูด
งัวเงียบเงียบ
ตัวครับ ผมรู้แล้วครับไม่ต้องสู้ครับ
แบบ เออกูไม่ได้เล่นอะไรเหี้ยอะไรเลย
จะเอ๊ะ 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 แล้ว เออ โอ้ย
เออไอ้สัตว์
สัตว์ ไม่โดนกูหรอก เดี๋ยว เซ็งว่ะ
จะทุบแม่ทิ้งด้วยสัตว์ เพราะว่าห้ามทุบ
มาทุบ
ไม่เหลือแล้ว
เป็นหยังวะ
อยากเจอนี่
ไงมีธนูอยู่แล้ว เออตาย
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับไปใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับ โอ้ยสัตว์กูกำลังจะจบคลิปไปจบไป